ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนไส้กรองอากาศแล้วนะครับเพื่อน นะครับฟังจากเสียงแล้วเสียงรถมันสั่นนะครับรถมันสั่นผิดปกตินะครับเพื่อนๆนะครับตอนที่เราเปลี่ยนไส้กรองใหม่แล้วรถมันจะเดินเรียบเดินนิ่งนะครับแต่ตอนนี้ ฟังจากเสียงแล้วมันผิดปกตินะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ ปรับจูนอากาศใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับเพื่อนๆวิธีการจูนอากาศเบื้องต้นนะครับ ก็ยังคงเหมือนกันกับ การจูนอากาศในรถรุ่นทั่วไปนะครับเพื่อนๆก็คือให้เพื่อนๆทำการ ปรับตั้งรอบเดินเบาขึ้นให้สูงนะครับสกรูปรับตั้งรอบเดินเบานะครับก็คือตัวข้างในนะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นสกรูปรับรอบปรับอากาศนะครับเพื่อนๆเราจะปรับรอบเครื่องให้สูงไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเราจะปรับรอบเครื่องให้สูงไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับก็ ขึ้นสุดเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้วิธีการจูนอากาศนะครับก็คือให้ขันรอบเดินเบา ตั้งรอบเครื่องให้สูงไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นให้ทำการ ขันสกรูจูนอากาศเข้านะครับเพื่อนๆนะครับให้ทำการขันสกรูจูนอากาศเข้าไปจนสุดนะครับ แล้วค่อยคลายออกช้าๆจนกว่ารอบเครื่องจะ สูงที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือวิธีการจูนอากาศนะครับเพื่อนๆพอได้รอบเครื่องที่สูงที่สุดแล้ว นะครับก็ให้เพื่อนๆมาปรับรอบเดินเบาลงนะครับ การปรับตั้งรอบเดินเบานะครับเพื่อนๆก็อย่าให้ช้าเกินไปนะครับถ้ารอบเครื่องมันช้าเกินไปมันจะไปกระตุก มันจะไปกระตุกมันจะไปทำความเสียหายกับจุดหมุนต่างๆนะครับเพราะว่ามันหมุนไม่ราบรื่นไงถ้ารอบมันต่ำมันจะหมุนมาแล้วมันก็จะกระแทกนะครับมันไม่หมุนต่อเนื่องคงที่นะครับเพื่อน ให้ตั้งรอบเครื่องไว้สูงไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าใครมี เขาเรียกว่าอะไรนะไดโคมิเตอร์หรือเปล่าที่มาจับเข้ากับสายคอยหัวเทียนแล้วก็วัดรอบเครื่องนะครับก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณ1,800 รอบนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ1,600 ถึง 1,800 รอบนะครับเพื่อนๆโดยประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการปรับจูนอากาศไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเราก็ นะครับจะมาทำการ test นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนว่า วิธีการ test นะครับว่าเราจูนอากาศ เสร็จสมบูรณ์ไหมนะครับ test ง่ายๆนะครับเพื่อนมีการ test ง่ายๆนะครับก็คือ ให้บิดคันเร่งขึ้นไปรอบสูงๆนะครับพอบิดคันเร่งรอบสูงแล้วนะครับให้ปล่อยคันเร่งกระทันหันนะครับเพื่อนพอ ปล่อยคันเร่งกระทันหันนะครับเพื่อนๆรถจะต้องนิ่ง นะครับแล้วก็ไม่สะอึกไม่สะดุดดับนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเพื่อนๆว่า รถคันนี้นะครับจะ มีอาการสะอึกสะดุดดับไหมนะครับเพื่อน ก็ผลปรากฏว่าไม่สะดุดดับนะครับเพื่อนก็โอเคแล้วแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆก็คือไอ้รถตัวนี้มันจะวิเคราะห์งานยากสักนิดนึงเพราะว่ามีร่องรอยของการซ่อมมาก่อนเรานะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ เท่าที่เจอนะครับ เท่าที่เจอปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับก็คือเมื่อกี้ นะครับได้ทำการจูนคาร์บูเรเตอร์นะครับจูนคาร์บูเรเตอร์นะครับ สิ่งที่เจอนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เจอในคาร์บูเรเตอร์ นะครับก็คือไม่รู้ใครมือบอล ไปปิดสกรูจูนอากาศไว้นะครับใครมือบอลไปปิดสกรูจูนอากาศไว้ นะครับทำให้อากาศไม่เข้านะครับในรอบเดินเบานะครับอากาศเข้าน้อย น้ำมันลงเยอะนะครับ ผลมันก็ตามมานะครับผลที่ตามมามันก็คือควันมันดำนั่นแหละนะครับมันจะทำให้เราวิเคราะห์งานได้พลาดเห็นไหมพลาดไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะทำให้เราวิเคราะห์งานพลาดนะครับทีนี้ถ้าเจอเคสแบบนี้นะครับ ก็ให้เช็คดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนอะไรชิ้นส่วนตัวอื่นนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆ ไส้กรองมันก็สมควรที่จะเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันดำมันเปียกมันชื้นนะครับเพื่อนๆนะครับไส้กรองอุดตันมันก็มีผลทำให้ ควันมันดำนะครับเพื่อนๆ ควันมันดำนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้ช่วงที่ ในช่วงที่เขาไปปิดสกรู จูนอากาศนะครับ ไปปิดสุดนะครับ อันเนื่องมาจากสาเหตุตรงนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันเข้าเยอะไง นะครับนี่เห็นไหมมันแตกนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้มันแตกนะครับถ้าเพื่อนๆมองดูดีๆเพื่อนๆจะเห็นแสงวิบแวบวิบแวบลอดอยู่นะครับเพื่อนๆมีแสงลอดนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ยางปากคาบูมันขาดอากาศมันเข้าเยอะพออากาศมันเข้าเยอะ รอบมันอาจจะเดินเบาไม่นิ่งหรือเปล่านะครับเขาก็เลยมาทำการ ปิดสกรูจูนอากาศเพื่อให้ส่วนผสมมันหนานะครับ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผิดเลยนะครับเพื่อน ถ้ามีคนทำมาก่อนนะครับ ถ้ามีคนทำมาก่อนแล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยน นะครับเขาไม่เปลี่ยน ยางปากคาบูออกนะครับเพื่อนๆนะครับ ทำไมเขาไม่เปลี่ยนยางปากคาบูออก นะครับ แต่ทำไมไปขันสกรูจูนอากาศเข้านะครับ อันนั้นก็คือเป็นการทำงานที่ผิด นะครับ มันผิดมากเลยนะครับเพื่อนๆไปทำแบบนั้นนะครับ ผลที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็คือนี่แหละนะครับ มันทำให้หัวเทียนดำนะครับ เพราะว่าส่วนผสมมันหนาการไปปิดอากาศนะครับ อากาศไม่เข้าไปในรอบช่วงเดินเบานะครับ สกรูจูนอากาศนะครับเพื่อนๆมันจะควบคุมอากาศในช่วงที่จังหวะเรายกคันเร่งนะครับ เริ่มตั้งแต่เรายกคันเร่งเลยนะครับเพื่อนๆคันเร่งมันปิด นะครับ อากาศมันจะไม่เข้าไปฝั่งทางด้านหน้ากระบูนะครับ อากาศจะวิ่งผ่านสกรูจูนอากาศแล้วไปผสมน้ำมันที่ชุดนมหนูเดินเบานะครับ นมหนูตัวเล็กแล้วค่อยไปออกที่หลังลูกเร่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้นไอ้นมหนูเดินเบาเนี่ยนะครับ มันทำงานทุกรอบนะครับ ตั้งแต่รอบต้นยันรอบปลายนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นหมายความว่าอากาศไม่เข้าไปรูนั้นเลยรูนั้นจ่ายน้ำมันอย่างเดียวนะครับรูนมหนูเดินเบาจ่ายน้ำมันอย่างเดียว มันก็เลยกลายเป็นน้ำมันหนาน้ำมันท่วมนะครับ ก็ดูจากสีหัวเทียนนะครับเพื่อนๆนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราอาจจะหลงทางนะครับเพื่อนๆ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมก็คิดไว้แล้วว่า ไอ้ควันมันดำนะครับ ควันมันดำยังไงก็เป็นส่วนผสมหนานะครับ ส่วนผสมหนามันก็ขึ้นอยู่กับกรองอากาศกับก๊อกน้ำมันนะครับเพื่อนๆกรองอากาศกับก๊อกน้ำมันนะครับเพื่อนๆก็ เช็คมาแล้วก็กรองอากาศก็อุดตันจริงๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ยังมาเจอปัญหาเขาไป ขันสกรูจูนอากาศปิดตายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็เลยเป็นผลอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเอ้านะครับ ก็ปรับจูนอากาศไปเป็นที่เรียบร้อยก็ยังคงเหลืออีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือก๊อกน้ำมัน เท่าที่ผมทำการตรวจเช็คนะครับ มันมีน้ำมัน นะครับ มันมีน้ำมันลงมานะครับ สายน้ำมันสายแวคคัมจากก๊อกน้ำมันลงมา มันค่อนข้างจะเปียกแล้วเอา ปากดูดดูมันขมๆลิ้นสักนิดนึง รู้สึกว่ามันจะมีเริ่มอาการรั่วแล้วล่ะ ผมก็คงต้องทำการเปลี่ยนก๊อกน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้านะครับ ก๊อกน้ำมันแท้กับก๊อกน้ำมันเทียมนะครับ มันจะ จ่ายน้ำมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการจูนอากาศไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนทีนี้
ที่มันเกิดขึ้นนะครับเพื่อนปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ
นะครับในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการปรับตั้ง mark
เท่าที่เจอนะครับ เท่าที่เจอปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับก็คือเมื่อกี้
นะครับเพื่อนไม่ใช่ปรับตั้ง mark สิ
นะครับได้ทำการ
ปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆการปรับตั้งวาล์วของรถเกียร์ยามาฮ่าซึ่ง
จูนคาร์บูเรเตอร์นะครับจูนคาร์บูเรเตอร์นะครับ สิ่งที่เจอนะครับเพื่อนๆสิ่งที่เจอในคาร์บูเรเตอร์
ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถยามาฮ่ามาพักใหญ่แล้วนะครับเพื่อน
นะครับก็คือไม่รู้ใครมือบอน
คลิปหน้าก็จะพาเพื่อนๆไปทำการ
ไปปิดสกรูจูนอากาศไว้นะครับใครมือบอนไปปิดสกรูจูนอากาศไว้
นะครับปรับตั้งชุดวาล์วนะครับเพื่อน ปรับตั้งวาล์วไอดีไอเสียแล้วก็นะครับมาดูว่า
นะครับทำให้อากาศไม่เข้านะครับ
เราจะใช้ mark ตัวไหนในการปรับตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆพร้อมเหตุผลนะครับว่า
ในรอบเดินเบานะครับอากาศเข้าน้อย น้ำมันลงเยอะนะครับ
ทำไมถึงต้องมีการปรับตั้งวาล์วนะครับ
ผลมันก็ตามมานะครับผลที่ตามมามันก็คือควันมันดำนั่นแหละนะครับมันจะทำให้เราวิเคราะห์งานได้พลาดเห็นไหม
ปรับตั้งวาล์วไปแล้วมันได้ผลอะไรตามมานะครับก็
พลาดไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับ
เอามาคุยกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้อง
มันจะทำให้เราวิเคราะห์งานพลาดนะครับทีนี้ถ้าเจอเคสแบบนี้นะครับ
จบไว้เพียงเท่านี้ก็นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับ
ก็ให้เช็คดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะ
เทคนิคและก็วิธีการจูนอากาศนะครับการจูนอากาศนั้นสามารถนำไปใช้ได้กับรถคาบูทุกรุ่นทุกค่ายนะครับเพื่อนๆก็จูนเหมือนกันหมดเลยนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้
ไปเปลี่ยนอะไรชิ้นส่วนตัวอื่นนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆ ไส้กรองมันก็สมควรที่จะเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับเพื่อนเพราะว่ามันดำมันเปียกมันชื้นนะครับเพื่อน
จบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นะครับ ไส้กรองอุดตันมันก็มีผลทำให้